สวัสดีค่ะเพื่อนๆนกมาอีกแล้วนะคะ จะมีเมนูปีกไก่บน เดี๋ยวมาทำอะไรติดตามกันนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกนกก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ไปนึ่งให้เขาสุกก่อนนะคะ นกก็คลุกด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วฝาเขียวนะเพื่อนนิดหน่อยนะ เพื่อให้เขามีรสชาตินิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะนึ่งแค่ให้เขาสุกครึ่งทางนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน นกจะทำซอสนะเพื่อน นกจะใช้หอมกระเทียมรวนก่อนนะคะ ส่วนซอสที่นกจะใช้ นกจะใช้ซอสศรีราชานะคะ แล้วก็ แคชช็อปนิดหน่อยนะคะ มะเขือเทศนะคะนี่นะคะ แคชช็อปค่ะ ผสมกันนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลเกลือนะคะ เพื่อทำเป็นซอสไก่นะคะ นกจะทอดไก่ก่อนนะเพื่อน โอเคค่ะ นกก็จะรวนหอมกับกระเทียมก่อนนะคะเพื่อน ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนกก็จะเอาซอสนะคะ มาลง เพราะว่านกผสมแล้วนะคะเพื่อน ผสมซอสแล้วนะคะ ซอสนี้นกก็ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมรสดูแล้วได้ที่แล้วนะคะ มีซอสศรีราชาแล้วก็แคชช็อปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลเกลือค่ะเพื่อนอันนี้ก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เพื่อชิมรสอีกครั้งค่ะ ตอนนี้หอมกระเทียมก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อน นกก็จะเอาซอสลงเลยนะคะ ซอสอันนี้จะเผ็ดนะคะเพื่อน จะออกเผ็ดค่ะ แต่จะออกเปรี้ยวของแคชช็อปหน่อยนะคะ เพื่อจะให้ เปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะของนกนะคะ รส นกผสมเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชิมรสก็คือได้ที่นะ เทคนิคของนกก็คือหมายถึงว่าสูตรของนกนะคะในการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นซอสนะคะ นกจะชอบที่จะผสมในถ้วยก่อนนะคะเพื่อน เพื่อให้ได้รสชาติเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะเกิดเราเทหรือผสมลงไปแล้วเนี่ยเราแก้ยากนะคะ ไม่ว่าผัดไม่ว่าอะไรนะคะ อันนี้นกก็ทอดไก่แล้วนะคะเพื่อน แล้วก็ซอสเนี่ยนกทำไว้เสร็จแล้วนะคะข้างๆนะ พอไก่เสร็จเนี่ยนกก็จะเอา ลงคลุกกับซอสเลยนะคะ ส่วนไก่เนี่ยนกจะ คลุกด้วยแป้งอาโฟโกสนะคะแป้งสาลีนิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้เขาติดกระทะนะคะ คือแฟนนกเนี่ยเขาจะชอบกินไก่ทอดประมาณนี้มากนะคะวันนี้นกก็เลยเปลี่ยนซอสให้นะคะเพราะว่า เคยทำซอสมาหลายอย่างก็กลัวเขาเบื่อนะคะ การที่เรานึ่งไก่เนี่ยนะคะเพื่อนทำไมเราถึงนึ่งก่อนจริงๆเราลงมาทอดเลยก็ได้แต่การนึ่งเนี่ยทำให้ไก่ที่มีเลือดมีอะไรเนี่ยเขาออกไปหมดแล้วนะคะ เวลาทอดเนี่ย น้ำเลือดเขาจะได้ไม่ดำอย่างเช่นอันนี้นะคะมันมีนิดหน่อยนะคะจะดำประมาณนี้นะคะกระทะก็จะไม่สะอาดนะคะ เวลาทอดนะ ขนาดว่าเรานึ่ง ให้เลือดหรืออะไรออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังมีหลงเหลือบ้างนะคะเพื่อน ก็เป็นธรรมชาติของเขานะบางครั้งเขาค้างอยู่ใน กระดูกนะในกระดูกแบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องนึ่งก่อนนะแล้วก็ เราก็ผสมในซอสฝาเขียว เพื่อให้เขาเข้าเนื้อด้วยนะอันนั้น เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องนึ่งนะคะ นกก็ใช้มีดปลายแหลมนะคะจิ้มลงไปในเนื้อไก่นะแล้วก็ พักไว้แป๊บหนึ่งถึงได้นึ่งนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนแล้วก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนกก็จะเอาลงนะคะลงกระทะซอสนะคะลงคลุกเลยค่ะเพื่อน ก็ให้ดูหน้าตาก่อนนะคะเพื่อนว่าฉ่ำไหมคะนะ คือซอสเนี่ยนกลืมบอกเพื่อนๆไปว่านกผสมน้ำก่อนนะคะ เพื่อเขาจะได้เจือจาง เพราะว่าจะเผ็ดมากไปสำหรับฝรั่งนะคะ แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็คลุกใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะใส่ซอสมะเขือเทศเพิ่มเข้าไปเพื่อได้ให้ได้ความเปรี้ยวนะคะ จะได้มีรสเพิ่มขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานไหม ไก่ ปีกไก่บนนะคะ ซอสศรีราชานะคะ ผัดซอสศรีราชาค่ะเพื่อน ก็ชอบไหมคะ ถ้าชอบก็ฝากนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้นกด้วยนะคะเพื่อนที่เข้ามารับชมนะคะ นกก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจตลอดนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากคลิปไว้ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ งานนี้ก็นะคะ ก็อร่อยเช่นเคยนะคะ Thank you, my friend. Thank you for coming. Thank you for watching. I'll be back to you guys. Thank you so much. Appreciate. Enjoy นะคะ ขอให้อร่อยค่ะเพื่อนๆ Bye.